สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2566 ค่ะ และในช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อดวงชะตาท่านบ้าง มารับฟังกันค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวราหูค่ะ และตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ดาวตัวตนยกมาสู่ภพเรือนการเงินนะคะ ภพเรือนนี้ก็มีสิ่งที่ต้องระวังก็เดี๋ยว ถ้าใครอยากจะดูเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวราหูเฉพาะเจาะจงนะคะ ย้อนกลับไปดูใน playlist ได้ค่ะ หากท่านผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับดวงใด จะต้องระวังอย่างไร หลังจากนี้ไปอีก 18 เดือนนะคะ เพียงแต่จำไว้ว่าราหูอยู่ตรงข้ามภพเรือนมรณะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม อยู่ตรงข้ามบ้านของคู่ศัตรูแบบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียการเงิน การทำเอกสารสัญญาผิดพลาดต่างๆ การไปรับปากเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูดกับใครต่างๆเหล่านี้ค่ะ และราหูตำแหน่งนี้เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ แล้วชาวลัคนาราศีกุมก็ยังมีดาววินาศทับลัคนาค่ะ เพราะนั้นต้องบอกความสัมพันธ์ในด้านที่ต้องระมัดระวังก่อนนะคะว่าต้องดูแลสุขภาพให้ดี เพราะท่านมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นได้ค่ะ อาจจะเป็น โรคเก่าๆที่เคยเป็นหรือว่าโรคที่แอบแฝงอยู่นะคะ ลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้ตัวท่านนั้นต้องเข้าโรงพยาบาลได้ หรือว่าจะต้องรักษาตัวได้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพียงแต่จุดนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจไปทั้งหมดค่ะ ต้องดูพื้นดวงชะตาแต่ละท่านว่ามีดาวใดตั้งรับแล้วจะส่งผลอย่างไร และทั้งนี้ทั้งนั้นทักษาจรจะเป็นจุดสำคัญที่บอกด้วยว่าในช่วงระยะปีนั้นดาวดวงใดได้จรมาเป็นกาลี ก็จะส่งผลกับเจ้าชะตาให้ต้องระมัดระวังยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ดาวพระราหูเมื่อเขามาอยู่ในภพเรือนนี้ เขาจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่เป็นลักษณะของมือเติบ หรือว่าเป็นลักษณะของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับตัวท่านเองก็ได้ หรือตัวท่านไม่สามารถที่จะคอนโทรลในเรื่องของการใช้จ่าย บางท่านจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเข้ามานะคะ บางท่านจะมีการเดินทางแล้วต้องสูญเสียการเงินไปกับสังคมก็ได้ค่ะ แต่ลักษณะนี้ต้องบอกว่าจะไม่ได้แย่ทั้งหมด แล้วก็ย้อนกลับมาดูดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ที่ทับลัคนาก็ถือว่าเป็นจุดที่พินทุบาทเหนื่อย แต่เขาได้ตำแหน่งณระองค์เกณฑ์ เพราะนั้นเป็นเกณฑ์ของความเจริญรุ่งเรืองโดดเด่นแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยๆ การเดินทางไกล หรือว่าการทำอะไรแบบค่อนข้างผันผวน หรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์ต่างๆ ระบบโซเชียล การทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังนะคะ งานที่ไม่เปิดเผยตัวตนต่างๆเหล่านี้ มีเกณฑ์ของความรุ่งเรืองในลักษณะงานแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะความสัมพันธ์ของดาวตรีเทพทั้ง3ดวง เขาเรียงตัวกันในลักษณะของเสามาอยู่บ้านราหู เรียกว่าวินาศทับลักษณ์ ราหูไปอยู่ภพการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ภพสาชะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อย การได้พบปะมิตรสหาย การได้พบเจอกับคนที่ มากหน้าหลายตา โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ดาวพฤหัสเขายังคงโคจรเดินถอยหลังค่ะ เพราะนั้นมีเกณฑ์ได้ไปพบเจอเพื่อนเก่าๆ มิตรเก่าๆ สังคมเก่าค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องของท่านที่ร้างราห่างจากการติดต่อกันมานาน มีการติดต่อกลับมา จุดนี้ต้องบอกว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชค ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แสดงว่าเพื่อนฝูงส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการเงิน และพฤหัสก็ยังได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ด้วย เพราะนั้นเรื่องของการเงินดีกับการเดินทางกับการเข้าสังคมนั่นเองค่ะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนายหน้าต่างๆ ถือว่าในช่วงระยะนี้จะสามารถทำได้ดีนะคะ จะมีเรื่องต่างๆที่เข้ามากระตุ้นให้เกิดโชคลาภเกี่ยวข้องกับตัวท่านค่ะ มีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์ที่เขาเล็งกับดาวพฤหัสค่ะ ศุกร์เจ้าเรือนศุภะในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์สำเร็จในเรื่องการเงิน ติดต่อผู้ใหญ่ไว้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการงาน มีเกณฑ์ของเรื่องผลประโยชน์ มีเกณฑ์ของเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆได้ดีค่ะ ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือท่าน แล้วก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวจะสนับสนุนตัวท่านด้วย เรียกว่าทั้งเรื่องความสุขเรื่องเงินทองเรื่องการงานมาเต็มค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครที่คาดหวังจาก ความสำเร็จหรือว่าคาดหวังกับเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ลองวิ่งเต้นดูหรือว่าใครที่ก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วนะคะ เคยพยายามที่จะปรับระดับปรับตำแหน่งหรือว่าเลื่อนขั้นในองค์กรท่านก็มีเกณฑ์อย่างชัดเจนค่ะว่าการงานของท่านในช่วงระยะนี้จะก่อเกิดความมั่นคงนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูเจ้าบ้านภพสัจชะ เขาคือดาวอังคาร อังคารมาอยู่ในภพการงาน ก็เป็นบ้านอีกหลังของดาวอังคารนะคะ เรียกว่าอังคารได้ตำแหน่งเกษตรไปจนถึง 27 ธันวาคม เขาค่อนข้างจะเดินเร็วนะคะ ช่วงระยะนี้ เกษตรคือความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น เพราะนั้นช่วงนี้การงานดี การงานถามว่ามีดีทั้งหมดไหม พอมีดาวคู่ศัตรูเข้ามากุมร่วมมาแกะความหมายกันค่ะ ดาวอาทิตย์กับดาวอังคาร เขาเป็นดาวที่อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้าง เพราะนั้นช่วงระยะนี้มีเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการงาน หรือการเข้าไปคุยการงานบางอย่าง อาจจะมีเรื่องของการต้องใช้เงินตอบแทนไปหรือว่า เป็นลักษณะของผลประโยชน์ต่างตอบแทนเขาก็ได้เราก็ได้นะคะ ถือว่าวินวินต่างๆเหล่านี้ค่ะ ทีนี้พุธนะคะเขาโคจรวิปริตเขามีการเดินถอยหลังมาจากภพลาภะค่ะ เข้าสู่เรือนการงาน ก็ถือว่ามาอยู่ในเรือนดี แต่ทีนี้พอเขาเดินถอยหลังมาลักษณะแบบนี้ โชคลาภอะไรที่คาดหวังสิ่งเก่าๆ หรืออะไรที่เคยดิวไว้เก่าๆนะ เกี่ยวข้องกับ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายต่างๆ หรือว่าบางคนอาจจะได้พบเจอกับ บริวาร พบเจอกับสิ่งใหม่ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับทรัพย์เก่า พอฟังแล้วอาจจะพัวพันกันนิดนึงนะคะ ดาวพระพุธเขาเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงบริวารบุตรหลานก็ได้ สิ่งใหม่ก็ได้ อาจจะได้สิ่งนั้นกลับเข้ามา เป็นโปรเจกต์เก่าที่อาจจะนำมาปัดฝุ่นใหม่ ลักษณะต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดขึ้น แต่ทีนี้อังคารพอเขากุมร่วมกับดาวพระพุธตั้งแต่ 7 ถึง 27 นะคะ วิปริตทั้งคู่ค่ะ แต่ดาวอังคารเขาอยู่ในบ้านเขามั่นคงแสดงว่าเรื่องของการงาน จะมีเอกสารสัญญาต่างๆให้แก้ไข มีความผิดพลาดเกิดขึ้น หรือให้ระวังเรื่องของปากเสียงการวิวาทะต่างๆ เพราะดาวคู่นี้เขาเป็นดาวที่คิดเร็ว พูดเร็ว แล้วอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ เกิดการผิดใจกันได้นะคะ ก็ขอแนะนำว่าอะไรที่ควรพูดชัดเจนในเรื่องการงาน แล้วเอาความถูกต้องมาพูดกันนะคะ หรือเรียกว่าในเรื่องของการงานให้พูดจาเด็ดขาดเฉียบขาดชัดเจนทั้งในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆค่ะ เพราะว่าดาวที่โคจรวิปริตแบบนี้อาจจะมี สิ่งต่างๆที่ไม่ลงตัวในเรื่องของข้อตกลง หรืออาจจะคุยกันอย่างหนึ่งพอถึงเวลาที่เห็นผลประโยชน์เห็นการเงิน หรือว่าอะไรที่เราคุยไปแล้วอาจจะมีผิดเพี้ยนหลังจากได้รับผลสำเร็จนั่นเองค่ะ พูดให้ขาดพูดให้จบแต่ไม่ใช่ทะเลาะนะคะ เพราะหากท่านไปมีปากเสียงดวงชะตาเหล่านี้ก็จะทำให้เรื่องความไม่ดีเกิดขึ้นในเรือนชะตาของท่าน เพราะว่าเชื่อว่าพอเจ้าบ้านพบการเงินเขาแข็งแรง เจ้าเรือนพบสุภะอยู่ในบ้านเขาแสดงว่าการงานมีเกณฑ์ของความสำเร็จ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ทีนี้ดาวอังคารเขาจะยกในวันที่ 27 ธันวาคม ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเดินเร็วมาด้วยนะคะ มาในภพเรือนนี้แสดงว่าช่วงระยะนี้นะคะ มีการสื่อสารกับผู้ใหญ่บางคนกับเพื่อนบางคน ในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ได้ ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญต่างๆ เหล่านี้ต้องบอกว่าหลัง 27 นะคะ อังคารกับพฤหัสเขาสลับกัน แสดงว่าเรื่องการติดต่อผลประโยชน์การสื่อสารมีเกณฑ์ของการโยกย้าย เลื่อนปรับตำแหน่ง แล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดี สามารถที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์เขายกมากลุ่มร่วมด้วย ถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรู แต่ ดาวอังคารกับดาวพฤหัสถือว่าได้ตำแหน่งเกษตรแลกเรือนแบบนี้ก็ถือว่าเกิดความมั่นคงปัญหาจะเกิดการคลี่คลายนั่นเองค่ะอาทิตย์เขามาสถิตในภพเรือนนี้เขาได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคเห็นไหมคะได้โชคลาภจากคู่ค้าจากเพศตรงข้ามกับคนที่มาทำธุรกิจร่วมกันค้าหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างตอบแทนมีเกณฑ์ของการได้รับทรัพย์ได้รับเงินได้รับผลประโยชน์ที่ตัวท่านนั้นพอใจนั่นเองค่ะแต่ว่าถึงแม้เขาจะมากุมร่วมกันลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่ามันจะมีความขัดแย้งกันบ้างในเรื่องของ ตัวท่านก็อาจจะรู้สึกว่า กว่าที่จะคุยกันรู้หรือว่ากว่าที่จะคุยกันเข้าใจทุกอย่างก็ไม่ได้โฟกัสไปในจุดเดียวกันทั้งหมดหรืออาจจะมีปัญหาในการสื่อสารบ้างในระยะแรกๆนะคะแต่ก็จะจบลงได้ด้วยดีค่ะจะทำให้เกิดในเรื่องของโชคลาภหรือสิ่งที่ท่านปรารถนาค่ะเพราะจุดนี้ต้องบอกว่าท่านจะพบเจอช่องทางของการได้ออกสู่สังคมของการสื่อสารของการได้พบปะเจรจาพูดคุยจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมสมหวังในช่วงระยะเดือนนี้หากคิดอยากทำอะไรสำคัญสำคัญแนะนำเลยนะคะให้ท่านรีบจัดการให้เสร็จเลยค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลเอื้ออำนวยอวยชัยส่งท้ายปีคาดหวังโยกย้ายคาดหวังกับเงินทองต่างๆมีเกณฑ์ได้สมหวังทั้งสิ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมดาว เจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ค่ะในวันที่1ถึง17มาอยู่ในภพเรือนการงานนะคะก็ ในช่วงระยะนี้มองว่าคู่ครองคนรักของท่านอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของการงานกำลังเหน็ดเหนื่อยกำลังไฟกำลังสู้อาจจะมีภาวะอารมณ์ที่หงุดหงิดบ้างนะคะแต่ท่านทั้งสองคนจะเป็นคู่ปรึกษาที่ดีต่อกันค่ะเพราะว่าเชื่อว่าดาวตัวตนของท่านนะคะมาอยู่ในภพการเงินท่านจะโฟกัสไปในจุดของเรื่องผลประโยชน์ได้ดีและดาวเสาร์ทับลักษณ์ถึงแม้จะมีความเป็นพินทุบาทบ้างแต่ท่านจะใช้ในเรื่องของการรับฟังผู้อื่นได้ดีนั่นเองค่ะจุดนี้เป็นข้อดีนะคะถือว่าเป็นข้อดีของดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตรท่านจะอดทนกับสิ่งต่างๆได้ดีนั่นเองค่ะช่วงระยะนี้มองว่า ให้ท่านทั้งสองคนนั้นมีอะไรก็โอนอ่อนผ่อนตามต่อกันนะคะก็คือ พยายามใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะมองว่าสิ่งต่างๆจะสามารถอยู่ในจุดที่โฟกัสได้ดีเหมือนกับว่าต่างคนต่างทำงานหรือว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะคะแล้วก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดใจอารมณ์ที่มากวนจิตใจส่งผลเกิดกับความเครียดได้ไหมส่งผลได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเขาถึงกันกับตำแหน่งดาวที่ทับลัคนาของท่านถึงกันกับดาวพระราหูเพราะนั้นจะส่งผลกับภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างขุ่นมัวของตัวท่านได้ด้วยเช่นกันค่ะก็ระมัดระวังในจุดนี้แต่มองว่า คู่ครองคนรักของท่านน่าจะยังมีเรื่องของการวุ่นวายยุ่งอยู่กับเรื่องการงานแต่ก็เป็นจุดที่ดีสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่นะคะมีเกณฑ์ว่าผู้ใหญ่จะแนะนำมาให้การเดินทางให้โชคเพื่อนฝูงแนะนำใครบางคนมาให้หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ ได้พบเจอเพื่อนเก่าแล้วมาสานสัมพันธ์มาเป็นคู่รักกันแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์เขาแข็งแรงอยู่ในภพสุภะสำเร็จในเรื่องความรักเห็นไหมคะมีเรื่องดีๆมีเรื่องน่ายินดีเข้ามาเพราะนั้นในช่วง 1-26 ก็ถือว่าพอดาวเขาแข็งแรงเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักค่อนข้างสุขใจมั่นคงหรือบางคนไม่โฟกัสเรื่องความรักค่ะแต่ไปโฟกัสเรื่องของการหาเงินหาทองเพราะว่าตัวท่านโดดเด่นในเรื่องของการออกสู่สังคมการชอบ ได้ไปพูดคุยชอบไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานส่งผลให้พบช่องทางในเรื่องการเงินหากท่านใดที่ไม่โฟกัสในเรื่องคู่นะคะแต่หากท่านใดที่โฟกัสในเรื่องคู่ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนั่นเองแต่พอหลังจาก 26 ดาวศุกร์เขายกมากลุ่มร่วมพุธนะคะซึ่งพุธวิปริตค่ะคู่นี้ถือว่า เป็นคู่ธาตุด้วยนะคะเพราะนั้นมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักที่ถูกใจในที่ทำงานเกิดขึ้นค่ะความรักใหม่ๆความรักสดใสแต่พอดาวพุธเขาวิปริตนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของคนเก่าที่เคยได้พบเจอกับคนที่อายุน้อยกว่าท่านต่างๆเหล่านี้แต่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการงานเกิดขึ้นค่ะก็มองว่าเป็นจุดที่ดีที่ท่านจะได้มากระตุ้นในจุดนี้ให้เกิดความชุ่มชื่นหัวใจนั่นเองค่ะส่วนดาวเจ้าเรือนปัตตนิพอวันที่17เขาจะยกมาได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพลาภะ แต่ภพลาภะเป็นปุตตะของปัตตนินะคะแล้วเขาก็กุมร่วมกับอังคารด้วยนะคะหลังจากวันที่27ไปแล้วหลังจาก27ก็ระวังนะคะในจุดที่อาจจะเกิดความรักซ้อนซ่อนเงื่อนก็ได้เพราะเขาเป็นดาวคู่ศัตรูมาอยู่ในภพลาภะซึ่งถือว่าเป็นภพปุตตะของปัตตนิก็คือคู่คนที่2ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ระวังปากเสียงกับคู่ของท่านที่จะมีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นความไม่สบายอกไม่สบายใจยังไงก็คุยกันดีๆนะคะในลักษณะแบบนี้แต่ดาวอังคารที่เขากุมร่วมเขาสลับกับดาวพฤหัสสิ่งต่างๆก็จะเคลียร์ได้ค่ะท่านทั้งสองคนก็จะมีการพูดคุยเจรจาหาทางออกที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูพื้นดวงชะตาแต่ละท่านด้วยนะคะก็จะมีความผันแปรแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็ใช้สติปัญญาไม่ว่าดวงชะตาที่ผูกมาจะเป็นอย่างไรใช้สติของท่านค่ะเดินทุกอย่างด้วยความถูกต้องความถูกต้องรู้ได้ไงว่าเป็นยังไงแล้วมาแบบไหนท่านจะต้องเรียนรู้ หากท่านไม่รู้บางครั้งต้องหาคนที่รู้ ต้องบอกว่าการเข้าไปปรึกษากับคนที่ไม่รู้ เช่นเพื่อนปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็ไม่มีประสบการณ์เหมือนกันแบบนี้นะคะ แต่การที่เราศึกษาข้อมูลจริงๆ การที่เราหากูรูคนที่เขารู้ เขาสามารถชี้แนะแนวทางให้เราได้ว่าสิ่งนี้คือใช่หรือไม่ สิ่งนี้ควรเป็นแบบนี้ไหม หาข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ คำว่าองค์ความรู้ไม่เคยทำร้ายใครค่ะ มีแต่เราเอามาใช้ไม่ถูกทางกันเอง เพราะฉะนั้นเมื่อยึดถือความถูกต้อง ยึดถือในศีลธรรม วันนี้สิ่งดีๆไม่ตอบแทน แต่วันข้างหน้าสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาสู่ตัวท่านนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ในเรื่องของลาภผลเงินทองผลประโยชน์ รวมถึงความรักสดใสค่ะ แล้วก็เรื่องของการได้ connection แต่ก็อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพด้วย อย่างุ่นง่านกับการหาเงินหาทองจนเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าท่านก็มีเกณฑ์ป่วยไข้เข้าโรงพยาบาลด้วยเช่นกันค่ะ มีเกณฑ์ของความเครียด โรคเก่าๆ โรคที่เกี่ยวกับโรคเรื้อรัง เกี่ยวกับ โรคที่เกี่ยวกับผิวหนัง เกี่ยวกับเส้นผมต่างๆเหล่านี้ หรือโรคเก่าที่เคยเป็นมานานแล้วอาจจะกำเริบมาได้ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงทุกท่านค่ะ และหากถูกใจคลิปนี้ฝากกดแชร์ให้ด้วยจะขอบพระคุณอย่างมาก อย่าลืม Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่างค่ะ สนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจร ร่วมบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่าง แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับปี 2567 ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุม ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง การเงินการทองเฟื่องฟู ตลอดปี 2567 นะคะ สวัสดีค่ะ